ของบางอย่าง ที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้าน นานเกินไปนะคะ เพราะอะไร เพราะเป็นแหล่งเชื้อโรค จะกระตุ้นเซลล์มะเร็งปอดได้นะคะ ทีนี้เรารู้หรือเปล่าว่าในบ้านมีสามสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิด ที่จะเป็นตัวกระตุ้นเซลล์มะเร็งปอดนะคะ ทีนี้เราควรจะรีบตรวจสอบเร่งด่วนเลยนะคะ ว่าในบ้านเราเป็นยังไงบ้าง มะเร็งปอดเป็นโรคที่มีอันตรายเสียชีวิตสูงและมีการคาดการณ์ที่ต่ำ โดยมักจะถูกตรวจพบในระยะที่โรคลุกลามแล้ว และสาเหตุอาจเริ่มต้นจากสิ่งของเล็กๆในบ้าน แม้ว่าคุณจะทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยทุกวันนะคะ แต่ปัญหาการหายใจหรือโรคทางเดินหายใจ อาจยังคงส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันได้ เป็นไปได้ว่าภายในบ้านของคุณได้สะสมสิ่งของบางอย่างเอาไว้ซึ่งแม้ว่าจะดูสะอาดและไม่เป็นอันตราย แต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ มีอะไรเรามาดูกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือน้ำมันถั่วลิสงที่เก็บไว้นาน การใช้น้ำมันถั่วลิสงในการปรุงอาหารดีต่อสุขภาพ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หลายคนจึงใช้มันในระยะเวลานาน โดยไม่คำนึงถึงวันหมดอายุ แม้ว่าน้ำมันถั่วลิสงจะมีจุดเดือดสูงแต่ มันก็จะมีจุดที่เสื่อมสภาพได้ง่ายเมื่อถูกออกซิไดซ์นะคะ ทีนี้เมื่อน้ำมันเสื่อมสภาพอาจทำให้เกิดสารอันตรายอะฟลาท็อกซิน ที่เป็นสารก่อมะเร็งประเภทหนึ่งตามการจัดอันดับขององค์การอนามัยโลก อนามัยโลก ซึ่งอาจนำไปสู่โรคมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งตับ มะเร็งปอด ยิ่งไปกว่านั้นหากน้ำมันถูกบีบจากเมล็ดที่มีราขึ้นการใช้จะยิ่งเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพมากขึ้นนะคะ ทีนี้น้ำมันถั่วลิสงสามารถเก็บได้นานแค่ไหน น้ำมันถั่วลิสงมีอายุการใช้งานสั้นเมื่อเทียบกับชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะน้ำมันถั่วลิสงบริสุทธิ์ที่มีอายุการใช้งานประมาณ หก เดือน หากเก็บในขวดแก้วและอุณหภูมิห้องไม่เกิน สามสิบ องศา ทีนี้ถ้าพบว่าน้ำมันมีกลิ่นเหม็นหรือไม่หอมแล้วก็ควรทิ้งไปนะคะ อย่าเสียดาย ประเภทที่สองก็คือ พรมเก่าๆภายในบ้านนะคะ พรมสามารถช่วยตกแต่งบ้านได้ แต่หากเก่าเกินไป แม้เราจะทำความสะอาดบ่อยๆ ก็ยากที่จะกำจัดฝุ่นหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ซุกซ่อนอยู่ เช่นเห็บ เหา ฝุ่น มูลสัตว์ หรือแม้แต่เชื้อรา โดยเฉพาะพรมที่สัมผัสน้ำบ่อยๆนะคะ เช่นพรมในห้องน้ำหรือห้องครัว สิ่งเหล่านี้อาจนำเข้าสู่ปอดและทำให้เกิดโรคปอดเรื้อรัง สะสมไปเรื่อยๆ จนทำให้เกิดการพัฒนาเซลล์มะเร็งปอดหรือโรคทางเดินหายใจอื่นๆนะคะ เราควรเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความสะอาดและสภาพของพรม หากพรมไม่อ่อนนุ่มอีกต่อไป สีเริ่มจางมีกลิ่นเหม็น แม้ว่าเราจะทำความสะอาดบ่อยๆ ก็ควรเปลี่ยนนะคะ และสำหรับพรมขนาดใหญ่ ควรใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือแผ่นรอกฝุ่นทำความสะอาดทุกวัน เน้นว่าทุกวันนะคะ เพราะว่าฝุ่นละอองมันมีทุกวัน ประการที่สามก็คือหมอนเก่าๆที่ใช้มาหลายปี อันนี้มีทุกบ้าน ย้ำเลยว่ามีทุกบ้านนะคะ การนอนหลับเป็นกิจวัตรที่ดี ทีนี้หมอนที่เราใช้ทุกวันจริงๆแล้วเป็นที่สะสมของฝุ่น เซลล์ผิวที่ตายแล้วและสามารถกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแบคทีเรียหรือแมลงต่างๆได้ เช่นเหา น้ำลายหรือน้ำมูกแม้ว่าจะมองไม่เห็น แต่ขณะนอนหลับอาจหายใจเอาเชื้อโรคเหล่านี้เข้าสู่ปอด ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคปอดเรื้อรัง การอักเสบของรูขุมขนบนหนังศีรษะหรือสิว ทีนี้แม้ว่าเราเรานะคะจะซักปลอกหมอนบ่อยๆ หรือผึ่งหมอนให้แห้ง แต่หมอนที่เก่าหรือเปื้อนคราบเหลืองก็ควรเปลี่ยนใหม่นะคะ ทีนี้เกิดข้อสงสัยว่าเราควรเปลี่ยนหมอนบ่อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับประเภทของหมอนนั้น โดยทั่วไปควรเปลี่ยนทุก หกถึงสามสิบหก เดือนนะคะ สามสิบหก เดือนก็คือ สาม ปี และสำหรับหมอนที่ใช้วัสดุเทียมเช่นหมอนใยสังเคราะห์ควรเปลี่ยนทุก หก เดือน นอกจากนี้ควรซักหมอนทุก สาม เดือน และซักปลอกหมอนทุกสัปดาห์นะคะ ควรทำเพราะอะไร สัญญาณของมะเร็งปอดที่พบบ่อยนะคะ อาการที่พบบ่อยของมะเร็งปอดได้แก่ไอเรื้อรังตอนเช้า เสียงแหบ น้ำมูกที่มีเลือด หรือไอเป็นเสมหะหนาๆที่มีอาการหายใจลำบาก และน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นอาการของมะเร็งปอด ทีนี้คุณมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหรือคลินิกที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อรับการวินิจฉัยยืนยันว่าใช่โรคมะเร็งปอดหรือไม่นะคะ เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ แชร์เคสนี้นะคะ